สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายดวงตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณนะครับ เชื่อกันว่าตำราพรหมชาตินี้นะครับเป็นตำราที่ศักดิ์สิทธิ์และแม่นมากๆนะครับ ปีนี้ผมจะมาทำนายนะครับสำหรับท่านที่เจ้าชะตาตกนาคราช ได้แก่เพศชายที่อายุครบ สิบสอง ปี ยี่สิบสี่ ปี สามสิบหก ปี สี่สิบแปด ปี และ หกสิบ ปี เพศหญิง ได้แก่ท่านที่อายุครบ สิบสี่ ปี ยี่สิบหก ปี สามสิบแปด ปี ห้าสิบ ปี และ หกสิบสอง ปี สำหรับท่านที่ตกนาคราช ปีนี้ท่านว่าปีนี้คุณจะมีอำนาจวาสนา ชะตากำลังดี จะได้ลาภจากบริวารและผู้ใหญ่ แต่ให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดและอารมณ์นะครับให้มากๆ การกล่าวถึงสุขภาพพลานามัยของคุณในปีนี้ ไม่ค่อยมีเจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี การเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด ไม่มีอุบัติเหตุหรืออันตรายใดๆมาก้ำกายร่างกายคุณได้เลย แต่ขอให้คุณพึงระวังไม่ประมาท ความรักคู่ครองในปีนี้ มักต้องรักหรือต้องจิตต้องเจอรักแท้ อาจเจอในต้นปีเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ต้นปีไม่เจออาจจะขยับไปประมาณกลางปี หากมีคู่แล้วมักรักใคร่สามัคคีกันดี ชีวิตคู่คุณก็พอปานกลางถึงมีความสุข ในด้านการงานในปีนี้ถือว่ามีความเจริญก้าวหน้าเป็นอันมาก ไม่เลื่อนยศเลื่อนขั้นก็ได้ผลตอบแทนในการทำงานที่มากขึ้นนะครับ เป็นที่น่าดีใจ เป็นที่น่าพออกพอใจสำหรับคุณมาก หากคุณทำมาค้าขาย มักขายดิบขายดีมีลูกค้าเพิ่มพูน ชื่อเสียงร้านค้ากิจการรุ่งเรือง การงานมีมาก เหตุด้วยการงานมักต้องจากบ้านจากเมืองหรือต้องเดินทางบ่อยขึ้น ให้พึงระวังในเรื่องของการเดินทาง และอีกประการ คุณไม่ควรเชื่อใครง่ายๆ เพราะคุณอาจถูกหลอกให้เสียทรัพย์ได้ในภายหลังนะครับ โดยภาพรวมในปีนี้ค่อนข้างดีนัก มักต้องในชื่อเสียงลาภยศที่มาสู่ตนเองนะครับ การงานความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ มีความสุขพอประมาณแลนะครับ ก็ถือว่าคนที่ตกนาคราชนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ ที่ดีใช้ได้เลย ถามว่ามีสิ่งไม่ดีเข้ามาด้วยไหม ก็ต้องตอบว่ามีนะครับ ก็ตามที่ผมทำนายไปนะครับ แน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม หมั่นสะสมบุญนะครับ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ไม่ว่าเราจะตกปีไหน ปีนั้นจะดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือปีนั้นจะไม่ดีนะครับ ไม่ว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรแล้ว เราก็ควรควรตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะครับ มีสติมีสมาธินะครับ ก็คือใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทในทุกๆวันในทุกๆย่างก้าวนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่ไม่ดีก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันอาจจะเกิดขึ้นแค่เบาๆนะครับ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้เกิดขึ้นกับคุณยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับ รวยแล้วรวยอีก รวยยิ่งๆขึ้นไป สวัสดีครับ
กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ